ภาคธุรกิจเอกชน พร้อมเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ 1 พฤศจิกายนนี้ ตามโครงการชาร์มมิ่งเชียงใหม่ นายรัฐพล นราดิศร รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่า สำหรับนักท่องเที่ยวภายในประเทศ หากได้รับวัคซีนครบ 2 เข็มและตรงตามเงื่อนไขของจังหวัดเชียงใหม่ ก็สามารถเดินทางเข้ามาได้ แต่ขอให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันตนเองของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ด้านการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติจะต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขคือ ต้องให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับวัคซีนเป็นภูมิคุ้มกันหมู่ไม่ต่ำกว่า 70% ก่อนเป็นสำคัญ ซึ่งในขณะนี้มีอำเภอที่ดำเนินการฉีดวัคซีนได้มากกว่า 60% แล้ว 14 อำเภอ พร้อมทั้งจะได้เร่งฉีดวัคซีนให้แก่ชุมชนต่างๆ ในคูเมืองเชียงใหม่ จนครบ 100% เพื่อให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย หรือโควิดฟรีโซน รวมถึงเพิ่มความเข้มงวดพื้นที่ในสถานประกอบการต่างๆ ให้สามารถเปิดรับนักท่องเที่ยวในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้